ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับ spookpuii channel เช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ก็ทำการซื้อชุดใหม่ทั้งเซตเลยค่ะ โดยที่ทำให้เหมือนน้องโปรดมากที่สุดนะคะ แต่ปีกน่าจะไม่มีปัญญาซื้อค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองมาเซอร์ไพรส์น้องโปรดกันว่าเวลาน้องโปรดเจอพี่ใส่ชุดเหมือนน้องโปรดแล้วน้องโปรดจะรู้สึกเช่นไรนะคะ ไปกันเลย เดี๋ยวพี่ขอไปตามน้องโปรดแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ แล้วตอนนี้น้องโปรดก็เข้าเกมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาน้องโปรดดีกว่า น้องโปรด น้องโปรดอยู่ไหนลูก
อยู่ต้นคริสต์มาส
คริสต์มาสไหนมีตั้งสองต้นเนี่ย
ต้นอันใหญ่และไก่
อันใหญ่เหรอ เทนเทนเทน เซนเทนเทน ไหนอ่ะแม่ไม่เห็นน้องโปรดเลย
อ้าวมีคนใส่ชุดเหมือนหนูด้วย
ไหนอ่ะ น้องโปรดอยู่ไหนแม่มองไม่เห็น
คนใส่ชุดเหมือนหนูอ่ะ
ใครใส่ชุดเหมือนหนู
เนี่ยอยู่ใกล้ๆหนู
อยู่ใกล้ๆอะไรนี่ไงแม่เอง
อ้าว
เราเป็นแฝดกันนะน้องโปรด
นี่
เป็นไง
ได้
ชอบไหมเนี่ย แม่เป็นแฝดดูชอบไหม เราจะได้เหมือนกัน น้องโปรดเงียบมากอะ <laughs> น้องโปรดหนูไม่ชอบเหรอที่แม่แต่งชุดเหมือนหนูชอบเหรอ
ชอบ
แล้วเราจะแต่งชุดเหมือนกันตลอดไปไหม
ไม่นะ
ไม่นะ เหมือนน้องโปรดจะไม่ชอบนะคะ ที่พี่แต่งชุดเหมือนน้องโปรด น้องโปรดแต่แม่ซื้อผมมาแพงมากเลยนะน้องโปรดไม่ชอบเหรอ
ราคามันล้านเลย
ไม่ถึงล้านหรอก85 Robux เนี่ย
จริงเหรอ
จริงสิ โอ้โห น้องโปรด น้องโปรดไม่ตื่นเต้นเลย ไม่คิดว่าหนูจะตื่นเต้นมากกว่านี้
ตื่นเต้นไง
ตื่นเต้นไง ตื่นเต้นอะไรหนูตกแต่ปลาเนี่ย <laughs> ตกปลาบนหิมะด้วยประเด็นอะอุ้ยนี่น้ำนี่น่ะ ได้อะไรเลยน้องโปรด
ไม่รู้หนูตกไปหนูได้อันนี้มัน
<laughs> หนูได้อะไรล่ะ โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยน้องโปรด โอ้ยน้องโปรดกลางคืนแล้ว ผีต้องมาหลอกเราแน่เลย
หนูได้ปลามา
ไหน
หลายตัวแล้วแปดตัว
หนูได้ปลามา8 ตัวแล้วเหรอ ตั้งแต่หนูเข้าเกมมาหนูก็ตกปลาไม่หยุดเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้ยได้ทั้งปลาฉลาม มันเกินไปไหมเนี่ย มันจะว่าไปไหมโอ้ยน้องโปรดหนูไปเอาโลกมาจากไหนอะ
ตกปลาได้
ตกปลาได้โลกเลยเหรอ โอ้โหมันเกินไปแล้วน้องโปรด นี่ตกปลาได้โลกเลยเหรอไอ้ได้โลกสิไม่ใช่ได้โลก มีอะไรแปลกๆมั้งไหม นี่คืออะไรอะ
ปลาไหน
ปะหนูเลิกทำท่าแบบนั้นได้ไหมแม่มองไม่ค่อยออกเลยมันคือตัวอะไรอะ
หนูได้มีปลามา9 ตัวนะ
ได้ปลา9 ตัวเลยเหรอ แล้วเราจะตกเบ็ดได้ที่ไหนอะ
มาตกได้เลย
ตกอุปกรณ์ในกระเป๋าเหรอ โอเค ตอนนี้แม่ได้เบ็ดมาแล้วนะ ตกไงอะ
ไม่กดดิ
กดตรงไหนอะ
กดตรง
กดตรงพื้นเหรอ
หนูได้ปลามันเป็นร้อยหนูได้ปลามัน10 ตัวแล้ว
แล้วเวลาแม่จะเก็บเบ็ดอะแม่เก็บไงอะ
ได้ปลามาก่อน
แล้วแม่จะรู้ได้ไงว่าปลามายังอะ
หนูได้กุญแจมา
แล้วแม่จะรู้ได้ไงว่าแม่ได้ปลายังอะ ได้ยังอะ
แม่รอมันหน่อย
เนี่ยดูสิ
รอก่อน
อ๋อได้แล้ว โอ๊ยไม่ได้หมวกมา
จริงเหรอ
เนี่ยดูสิ
ไม่เห็น
อ๋อมันจะได้อัตโนมัติเลยเหรอ เราแค่แบบนี้อย่างเดียวใช่ไหม
เอ้าหนูได้อะไรมาเนี่ย
ได้ไก่
<laughs> คิด
โอ้ยน้องโปรดแม่ได้หนู แม่ได้หนูมา ดูดิ
อย่าเอาไปหลอกนะ
เอาไปหลอกอะไรล่ะ หลอกน้องโปรดเหรอ น้องโปรดกลัวหนูเหรอ
ไม่ ไม่เอา หนูคือแมวนะ
หนูคือแมวเหรอ มีหูแม่ก็เป็นแมวเนี่ยแม่ก็มีหูเนี่ย นี่เรากำลังไปไหนกันเนี่ยน้องโปรด
เอ้ยเอ้ยกี่เลยแหละ
เรากำลังติดบั๊กกันนะน้องโปรด
เอาไว้
เราไปตกกันต่อดีกว่า แม่อยากรู้จังว่าตัวต่อไปจะเป็นอะไรอ่ะ
จริงเหรอ
จริง โอ้ยขึ้นไงเนี่ย กระโดดใช่ไหม โอเค ต่อไปตกเบ็ดต่อเลย ชุบ ดูสิ ปึ๊บ น้องโปรด
หนูได้โลกมา
ได้โลกอีกแล้วเหรอ เอ๊ะทำไมแม่ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เอาใหม่
หนูได้ตัว
ไหนอะ ทำไมเบ็ดแม่มันถึงเป็นไง อุ้ยแม่ก็ได้โลกน้องโปรด โอ้ยน้องโปรดได้สะพานบ๊อบ
ตัวเดิม
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่คงต้องลาไปก่อนนะคะ คือน้องโปรดสนุกกับการตกปลามาก ไม่ได้แบบตื่นเต้นในชุดพี่เลยอะอะไรเนี่ย โอเคค่ะ พี่ไปแล้วค่ะสำหรับใครนะคะ ที่อยากเล่นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะแนบลิงก์ไว้ให้ค่ะ แล้วไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย